ดีจ้า วันนี้พาทุกคนไปเก็บสตรอว์เบอรี่ ลูกก็ไม่ได้ใหญ่มากมายอะไร แต่ว่าเดี๋ยวจะไปหาดูลูกที่ใหญ่ๆ แล้วก็จะจะไปดูกันว่าวันนี้เราสามารถเก็บได้มากน้อยแค่ไหน ตามไปดูกันแล้ว ให้ดูใกล้ๆ อ๋อ นี่ ได้สตรอว์เบอร์รี่ลูกใหญ่ๆ นี่ Oh wow Baby, look at this one. It's so big. ได้แบบได้มาเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวจะไปเก็บอีก จะให้มันเต็มฐานเลย แล้วก็จะขนกลับบ้าน ไป Let's go. ทาดาดา นี่ จะบอกว่าวันนี้ขับรถมาประมาณชั่วโมงกว่า แล้วก็พอมาถึงก็มาเก็บสตรอว์เบอรี่ทั้งหมดนี้ก็คิดว่าใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง เพราะว่าสวนมันใหญ่ใช่ไหมแล้วคนก็เก็บไปเยอะพอสมควร อันนี้คือสิ่งที่เราเก็บได้วันนี้ มันก็เยอะพอสมควรนะ ดูท่าแล้วก็น่าจะประมาณสิบโลได้ เดี๋ยวกลับบ้านนี่ก็จะไปทำสมูทตี้ ลูกใหญ่มาก เดี๋ยวจะกินโชว์นะ เดี๋ยวจะกินโชว์ <laughs> อืม อร่อยสุดๆไปเลย อืม อืม อร่อย เนี่ย ตอนนี้ก็เก็บเสร็จแล้ว อันนี้คือสตรอว์เบอรี่ที่เก็บได้ในวันนี้นะ เยอะมาก แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังต่อแถวเพื่อที่จะไปจ่ายตังค์ เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะว่าคนต่อแถวไปจ่ายตังค์เยอะมาก ตอนนี้เราก็ถึงคิวที่จะต้องไปจ่ายตังค์แล้วนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะหมดไปเท่าไหร่ เดี๋ยวไปชำระค่าเสียหายกัน คิดว่าก็น่าจะหมดประมาณ ยี่สิบ กว่าเหรียญอะแต่ลองดู เพราะว่าที่นี่มันก็จะอยู่ที่ประมาณพาวละสามเหรียญ ยี่สิบสี่ เหรียญค่ะ โอเค อันนี้ก็ได้มาเรียบร้อย พร้อมจ่ายตังค์ ทั้งหมดก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เหรียญถ้วน ตอนนี้เราก็จะเอากลับบ้าน ขึ้นรถกลับบ้านแล้วก็ไปทำสมูทตี้กินกัน เย้ ไปแล้วนะ ไว้เจอกันวิดีโอหน้า บ๊ายบาย จะบอกว่าตอนนี้เราก็ได้สตรอว์เบอร์รี่กลับบ้านเยอะแยะมากมายเลย ตอนนี้เราก็จะเอากลับบ้านแล้วก็ไปทำสมูทตี้กินกัน นี่ได้เยอะแยะมากมายเลย ลูกใหญ่มาก โอเค ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย See you next video.